แซนไม่ทน จ่อฟ้องกลับอัจฉริยะ โดนอยู่คนเดียว ไปทำอะไรให้คับแค้นใจ อัปเดตล่าสุดคดีแตงโมแซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์พร้อมกับนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความได้เดินทางมาเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.ท่าข้ามเพื่อเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมในกรณีที่ตนเองเคยแจ้งความเอาผิดจินจรินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมกับพาพยานบุคคลเข้ามาให้ปากคำเพิ่มพร้อมกับพูดถึงการจ่อฟ้องกลับนายอัจฉริยะแซนวิศาพัชได้กล่าวว่าส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ท้าให้ตนนั้นออกมาสาบานเรื่องคดีแตงโมนั้นยืนยันว่าพร้อมทำตามข้อเรียกร้องรับคำท้าสาบานก็ในเมื่อนายอัจฉริยะนั้นหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์มุ่งสู่ไสยศาสตร์แทนตนก็ไม่ติดขัดเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายแต่ตนขอเป็นวัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครหากให้เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์คงไม่สะดวกขอจุดธูปสาบานที่หน้าบ้านแทนแต่มีข้อแม้ว่านายอัจฉริยะเองก็ต้องออกมาพูดสาบานยืนยันตัวเองด้วยว่าการที่ออกมาเคลื่อนไหวนั้นเป็นเพราะการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่มีอะไรแอบแฝงและขอยืนยันว่าการที่ตนเองไม่ไปสาบานที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ใช่ว่าไม่กล้าแต่ระยะทางไกลเกินไปจึงไม่สะดวกและในฐานะที่ตนเองนั้นเป็นชาวพุทธเหมือนกันมองว่าวัดที่ไหนก็เหมือนกันและแซนวิศาพัชก็ได้กล่าวอีกว่าส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะออกมาเคลื่อนไหวหรือให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆมองว่าเป็นข้อมูลที่ออกมาพูดโดยไม่มีมูลความจริงและเป็นการจินตนาการไกลเกินขอบเขตเพ้อเจ้อสร้างผลกระทบให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมากขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาประมวลพิจารณาอีกครั้งว่าจะมีการยื่นฟ้องกลับนายอัจฉริยะหรือไม่โดยจะแบ่งเป็นต่างกรรมต่างวาระซึ่งอาจต้องใช้เวลาในการพิจารณาให้รอบคอบก่อนแซนวิศาพัชและทนายกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ทีนิวส์